มื้อนี้ยายสิแกงป่ากิน นี่จ้ะพริกแกงยายก็ตำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักบักหลายหนึ่งยายมักกินผักตัวจ้า นี่จ้ะบวบงูเนาะค่ะเนาะ เขือเปราะข้าวโพดอ่อนเนาะค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ แต่ว่ายายสิใส่ใบอันนี้เด้อค่ะยายมัก หอมหอมเนี่ยคือทายออกเหลืองๆใบเขาเขียวว่าซั่นทายออกกล่องคือเหลืองบัดนี้พี่น้องจ๋า นี่ค่ะใส่ปลากระพงขาวเนาะค่ะเนาะ กับปลาช่อนตัวน้อยๆอีกตัวหนึ่งค่ะ โอ้แสงแดดเข้าเนาะค่ะผักยายเป็นเหลืองเออเหือนั่นเด้ผักยายเขียวอยู่เด้อ แสงแดด ผ่านลูกแก้วมาผักยายก็เลยคือเหลืองเนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้ะผักถาดใหญ่ อันกินกับขนมจีนก็แซ่บเด้นี่ ค่ะยายสิเริ่มแกงเนาะค่ะเนาะแกงป่าค่ะแกงป่ารสกร่อยๆดอกค่ะบ่จัดจ้านปานใดดอก ผู้เฒ่ากินเนาะค่ะเนาะ ยายก็ตั้ง หม้อน้ำเริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะยายสิใส่เครื่องแกงลงก่อนค่ะ ยายตำเครื่องแกง ยายใส่น้ำหลายหลายสิกินกับขนมจีนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ตามด้วยกระชายค่ะ กลิ่นหอมออกแล้ว มื้อนี้สิกินกับขนมจีนค่ะใส่น้ำหลายแน่ รอเดือดอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แค่เสียวปลาลงก็เอาผักลงที่หลังค่ะ เพราะว่า กินแบบกรุบๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเริ่มเดือดแล้ว ยายก็ โขลกกระชายโขลกพริกหอมกะปิเนาะค่ะเนาะแล้วข่าตะไคร้นิดหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ น้ำเดือดอีกรอบสองเนาะค่ะเนาะยายสิเอาปลาลงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปลากระพงชิ้นใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ย่านเละบ่อยากเฮ็ดน้อยเนาะค่ะ สดๆ มีปลาช่อนนำเนาะค่ะ พอดีน้องชายหาได้ตัวหนึ่งปลาช่อน แค่ใส่ปลาช่อนนำ ค่ะ มากินปลาก็ใส่หลายๆโลดเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ สีสันก็น่ากินมากเลยค่ะ อัน เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงยายก็สิเอา บวบงูเอามะเขือ ลงเนาะค่ะเนาะข้าวโพดเนาะค่ะ นี่แหละจ้ะ ตามที่ยายเตรียมไว้เนาะค่ะใส่หลายๆมะเขือมากินเนาะค่ะ มะเขือเปราะนี่ก็ซอยย่อยดีดีค่ะ เอาตักเขาน้อยเดียวดอกค่ะ แล้วกินผักเอาเฮาสวแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้าน้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ปลานี่สุกง่ายค่ะ ยายสิชิมน้ำมึง เพราะว่ายายตำกะปิกับเกลือใส่แล้วเนาะค่ะ รสชาติก็ดีแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวข้าวโพดใส่ก่อนเนาะค่ะ น้ำเดือดอีกรอบแล้ว มื้อนี้มันออกรสเผ็ดก็สิหยิบผงนัวใส่จักหน่อยเนาะค่ะ ไปตัดกันจักหน่อยค่ะ ปกติสิบ่ใส่ดอกค่ะผงนัวค่ะ เอาข้าวโพดเอาบวบงูลงก่อนเนาะค่ะเนาะ มะเขือกับถั่วฝักยาวลงที่หลังค่ะ นี่ค่ะหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ แบ่งเพื่อนบ้านเพิ่นถ้วยหนึ่งค่ะ เพิ่นเวลาเพิ่นอัน ทำเพิ่นก็แบ่งให้ยายนำเนาะค่ะเนาะแบ่งกัน ค่ะข้าวโพดบวบงูลงก่อนเนาะค่ะ อันยายอันอยู่สอง คนแต่ว่ายายจะเฮ็ดแกงหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ ว่าแบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะ ยายปิดหม้อจัก แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ มะเขือนี่เอาลงก็แม่นจบเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าน้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ยายสิเอามะเขือลงเนาะค่ะเนาะ เอามะเขือลง โอ้ได้หม้อหนึ่งพอดีเลยค่ะกินกับขนมจีน ใส่ผักหลายๆนี่แหละค่ะยายมากมาก เพราะว่าแกงหยังยายก็สิขนผักใส่ ยายก็บ่ค่อยเน้น พวกหมูพวกเนื้อดอกเนาะค่ะเนาะโอ้ย ขยับนี่อัน หายลงนี่ เดี๋ยวยายชิมมึงอีกเทื่อนึงเอาผักลง ก็ถ้าเพิ่นจืดเนาะค่ะเนาะ ก็สิอาจสิย้อนน้ำปลาอีกหน่อยนึง โอ้จืดไปหน่อยนึงเนาะค่ะ อืมความหวานของผักออกแล้วบ่ต้องใส่ผงนัวเลยค่ะ จ้ะ น้ำปลาอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ยายใส่เกลือไปในพริกแกงเนาะค่ะ ยายก็บ่ กล้าใส่หลายนำหันเนาะค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะยายก็สิใส่ ใบยี่หร่าเนาะค่ะเนาะ ถั่วคือสิบ่ใส่ดอกค่ะเพราะผักหลายล่ะ ใบยี่หร่าอ่อนๆที่หอมหอมเด้อค่ะเด้อ ค่ะ บ่ว่า อ่าแกงป่าหรือผัดกะเพรายายสิใส่ใบยี่หร่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปลูกง่ายด้วย อันนี้ ใบกะเพรายายปลูกตายเบิดค่ะเพลี้ยลงเนาะค่ะมีใบยี่หร่านี่ล่ะค่ะทน นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงป่าเนาะค่ะเนาะแซ่บๆกินกับขนมจีนก็แซ่บกินกับข้าวก็แซ่บเนาะค่ะ ปลาก็เปื่อยแล้วล่ะเนาะค่ะเพราะยายายใส่ก่อนนี่ค่ะเดี๋ยวยายก็สิปิดไฟเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลาเพิ่นก็เปื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะปลาเพิ่นสิเปื่อยง่ายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะปลา ยายปิดไฟก่อนเนาะค่ะเนาะ ผักกินกรอบๆค่ะ ฟันก็พอไหวอยู่ นี่ค่ะ หาปลาขึ้นมาโชว์ก่อน นี่ค่ะอันนี้ปลาช่อนเนาะค่ะเนาะ มีทั้ง ปลาช่อนมีทั้ง ยายสิปิดหัวแก๊สก่อนเด้อค่ะเด้อการเผาไหม้ของ ก๊าซมันจังเบิดไปจากเตาเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะเอามาปิดหัวนี่เนาะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาชมกันเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าเรียบร้อยแล้ว แกงป่าเนาะค่ะเนาะ แกงป่าปลากระพงขาวค่ะใส่ผักหลายๆใส่ใบยี่หร่าหอมๆเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะเรียบร้อยแล้วผักกรอบๆเนาะค่ะ พร้อมกินแล้ว มาเด้อจ้าพี่ๆกินนำกันเนาะค่ะเนาะ รสชาติก็บ่ได้จัดจ้านปานใดดอกเนาะค่ะ ฝากชมคลิปให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อฝากเป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้ยายลีชาแนลแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายแกงป่าปลากระพงค่ะผักรวมๆเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามากินนำกันค่ะสวัสดีค่ะ